กว่าจะเป็น Honda เช้านี้ถ้าคุณกำลังนั่งมองถนน รถลามากมายที่วิ่งผ่าน ผมอยากชวนให้เราย้อนกลับไปดูชายคนหนึ่ง ที่เคยถูกปฏิเสธ เคยล้มเหลว แต่ไม่เคยหยุดฝัน เขาชื่อโซอิชิโร่ Honda ตอนเด็กเขาไม่ใช่คนเรียนเก่ง เขารักการซ่อมจักรยานมากกว่าเรียนหนังสือ เคยสมัครเข้าบริษัทโตโยต้าแต่ถูกปฏิเสธ ต่อมาสร้างโรงงานลูกสูบเอง แต่สงครามทำให้โรงงานถูกทำลาย เขาแทบหมดตัว ล้มละลาย และต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง แต่สิ่งที่ Honda ไม่เคยสูญเสีย คือความเชื่อว่าเขาสร้างสิ่งที่ดีกว่าได้ สุดท้ายเขาก่อตั้งบริษัท Honda สร้างมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลก ชวนคิด เราทุกคนเคยเจอคำปฏิเสธ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเราถูกปฏิเสธกี่ครั้ง แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมแพ้ไหม คำคมปิดท้าย ล้มแล้วลุกสำคัญกว่าล้มแล้วไม่เคยล้ม ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณมีกำลังใจในวันที่ท้อ ฝากกดติดตาม Bird Life ครั้งหน้าเราจะเดินคุยกันต่อครับ